9 เรื่องน่ารู้ของนัมจูฮยอกนักแสดงชาวเกาหลีใต้ ข้อ 1 นัมจูฮยอกเกิดวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1994 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2537 ในปี 2565 นี้ ถ้านับแบบสากลนัมจูฮยอกก็มีอายุ 28 ปีแล้วค่ะ ข้อ 2 นัมจูฮยอกเกิดที่ปูซานเกาหลีใต้ มีข้อสังเกตว่านักร้องนักแสดงหน้าตาดีหลายคนเกิดที่ปูซาน รวมถึงกงยูด้วยค่ะ ข้อ 3 นัมจูฮยอกมีส่วนสูง 188 เซนติเมตร แต่ตอนเด็กๆเขาตัวเล็กมากนะคะ ก็เลยเล่นกีฬาบาสเกตบอลเพื่อให้ตัวสูงขึ้น และเขาก็สูงขึ้นได้จริงๆค่ะ ข้อ 4 นัมจูฮยอกอยู่ในสังกัด Management Soap ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับกงยู ชเวอุชิก และแบซูจีนางเอกของเรื่อง Start Up ด้วยค่ะ ข้อ 5 นัมจูฮยอกเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบ เขาเริ่มเป็นนายแบบตั้งแต่ปี 2013 ข้อ 6 กีฬาที่นัมจูฮยอกโปรดปรานก็คือบาสเกตบอล เขาเคยใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักบาสเกตบอล แต่นัมจูฮยอกเป็นก้อนเนื้อที่กระดูกหน้าแข้งต้องได้รับการผ่าตัด จึงล้มเลิกความคิดที่อยากจะเป็นนักบาสเกตบอลไป กลายมาเป็นนัมจูฮยอกที่เป็นนักแสดงในวันนี้ค่ะ ข้อ 7 ผลงานซีรีส์เรื่องแรกของนัมจูฮยอกก็คือซีรีส์เรื่อง The Idol Mermaid เจ้าหญิงเงือกน้อยทางช่อง TVN โดยเขาเป็นนักแสดงประกอบรับบทบาทเป็นพักแทบัก ข้อ 8 นัมจูฮยอกเคยทำงานพาร์ทไทม์มาหลายอย่างมาก เขาทำงานพาร์ทไทม์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ พนักงานส่งของ พนักงานลานจอดรถ เด็กปั๊ม เขาบอกว่าชีวิตตอนเด็กๆเขาลำบากมาก ทำให้เขาต้องทำงานพาร์ทไทม์หลายอย่างเพื่อหาเงินค่ะ น่าชื่นชมมากๆนะคะ นัมจูฮยอก ข้อ 9 ด้วยบุคลิกภาพที่น่าค้นหา ดูแข็งแรง มีสไตล์ ทำให้นัมจูฮยอกได้รับคัดเลือกเป็น brand ambassador ให้กับ Dior Beauty Korea แบรนด์ดังระดับโลกด้วยค่ะ นั่นก็คือ 9 เรื่องน่ารู้ของนัมจูฮยอกนำมาเล่าสู่กันฟัง นัมจูฮยอก นักแสดงที่ครบเครื่องเข้าถึงทุกบทบาท ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานของเขาด้วยนะคะ นัมจูฮยอก สวัสดีค่ะ